สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดป่างิ้ว ยินดีต้อนรับค่ะ วัดนางหยาด ตั้งอยู่ในโรงเรียนวัดป่างิ้ว สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
วัดนางหยาด เป็นโบราณสถานสำคัญของจังหวัดปทุมธานี ตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาในบริเวณบ้านงิ้ว หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วัดนางหยาดสันนิษฐานว่าคงจะสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี หรือก่อนหน้านั้น ปัจจุบันยังคงเหลือร่องรอยทางการประวัติศาสตร์ ที่มีพระพุทธรูปศิลาทราย ศิลปะอู่ทองปางมารวิชัย ทำด้วยหินทรายแกะสลัก ขนาดหน้าตักกว้างประมาณ สามสิบสาม นิ้ว สูง สี่สิบเจ็ด นิ้ว สันนิษฐานว่าคงเป็นพระประธานประจำอุโบสถของวัดนางหยาด นักเรียนสามารถเข้าไปไหว้พระ สวดมนต์ และนั่งสมาธิ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมวัดนางหยาด ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ เที่ยววัดนางหยาดดูความสวยงามของอุโบสถได้เลยค่ะ